เก้า หัวข้อที่ทำให้เครื่องชงกาแฟ Macina แอล จี หนึ่ง เอ็ม เหนือกว่าเครื่องชงกาแฟทั่วไปเหมาะสำหรับร้านกาแฟของท่าน สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับฟุก Sales Executive จาก เอ็นแอลคอฟฟี่ นะครับ วันนี้ฟุกจะมาแนะนำเครื่องชงกาแฟ Macina แอล จี หนึ่ง เอ็ม เริ่มข้อที่หนึ่งครับ เกจวัดแรงดันในการสกัดกาแฟ ตัวนี้จะบอกถึงคุณภาพในการสกัดกาแฟของท่านทำให้รสชาติของกาแฟของท่านสม่ำเสมอและเป็นรสชาติกาแฟที่ดีนะครับ มาข้อที่สองครับ หัวชงแบบทรงสูงสำหรับลูกค้าที่ใช้แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ในการชงกาแฟ สามารถใช้ชงกาแฟได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้แก้วทรงเตี้ยก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เพราะว่ามีถาดสำหรับวางแก้วทรงเตี้ยให้ลูกค้าด้วย ข้อที่สามครับ ปุ่มการตั้งปริมาณน้ำกาแฟอัตโนมัติสำหรับลูกค้าที่ชงกาแฟร้อนและเย็นสามารถตั้งได้ถึง สี่ ปุ่มนะครับ เพื่อความสะดวกรวดเร็ว และปริมาณที่แม่นยำสำหรับในการชงกาแฟครับ ข้อที่สี่ ระบบเครื่องมีระบบ Pre-fusion ระบบ Pre-fusion คือระบบพรมน้ำด้วยแรงดันต่ำเพื่อกาแฟอุ้มน้ำก่อนที่จะสกัดกาแฟด้วยแรงดันสูงทำให้กาแฟของท่านเข้มข้นมากยิ่งขึ้น ข้อที่ห้า หม้อต้มขนาด สอง ลิตร เครื่องชงออสการ์ดูเล็กไปเลยนะครับ เมื่อเทียบกับหม้อต้ม ห้า ลิตรของ Macina แถมหม้อต้มยังมีฉนวนกันความร้อนทำให้ประหยัดไฟมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่หก ที่ผมถืออยู่นี่คือปั๊มไวเบรชั่นขนาดเล็ก สี่สิบแปด วัตต์ที่เครื่องขนาดเล็กทั่วไปใช้กันนะครับ นี่คือปั๊ม Macina แอล จี หนึ่ง เอ็ม ขนาด เจ็ดสิบ วัตต์ ที่จะทำให้การดูดน้ำเพื่อชงสกัดกาแฟของท่านดียิ่งขึ้น ข้อที่เจ็ด ภายในเครื่องเดินท่อด้วยท่อทองแดงทั้งหมดทำให้ทนทานอายุการใช้งานยาวนานมากกว่าท่อพลาสติก ข้อที่แปด เครื่องชงกาแฟมีสายน้ำดีและสายน้ำทิ้งทำให้การติดตั้งง่ายยิ่งขึ้น สายน้ำดีลูกค้าสามารถจุ่มลงถังหรือต่อตรงกับเครื่องกรองก็ได้ สายน้ำทิ้งลูกค้าสามารถจุ่มถังหรือต่อท่อเดนออกนอกร้านได้เช่นกัน ข้อที่เก้า ตัวเครื่องยังแถมสองด้าม ชงได้ทั้งกาแฟร้อนและกาแฟเย็น วัสดุทำจากสแตนเลสนะครับ นอกจากนี้ยังแถม tamper ขนาด ห้าสิบแปดจุดห้า มิล พร้อมยางอุดทำความสะอาดสำหรับลูกค้าที่สนใจสามารถเข้ามาหาฟุกได้ที่สาขานนทบุรี หรือเข้าไปที่สาขาบางนารังสิตให้เซลล์ท่านอื่นให้ข้อมูลและสาธิตการใช้งานให้ลูกค้าดูนะครับ หรือลูกค้าที่สนใจคลิปอื่นๆสามารถดูได้จากลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ฟุกขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ